อย่าว่าแต่จะลุกขึ้นไปเก็บข้าวของเงินทองไปรวบรวมเงินทองเข้าของเครื่องใช้ที่เคยสะสมเอามาบ้านรถที่ดินสิ่งของต่างๆแก้วแหวนเงินทองสร้อยทองแหวนเพชรที่อุตส่าห์สะสมไว้ลุกขึ้นไปเก็บเพื่อจะนำไปด้วยก็ลุกไปไม่ไหวแล้วใช่ไหมไม่ขยับแล้ว ในสภาวะปัจจุบันถ้าเกิดเราไม่หลุดพ้นเราก็รู้ตัวเองว่าเมื่อเราตายไปเนี่ยเราจะไปสู่สภาวะใดก็เกิดจากการปฏิบัติสร้างเหตุปัจจัยในตอนนี้แหละฉะนั้นในเรื่องของการที่เรารู้จักเรื่องพวกนี้ในแต่ละวันเราก็ปล่อยกิเลสพร้อมกับมีสติระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลาการระลึกถึงความตายการฝึกอบรมความคิดเหล่านี้ถ้าเกิดเราตายจริงๆเนี่ยเราเห็นคนตายเวลาเราไปงานศพเนี่ยตายแล้วจะมีสภาพเป็นอย่างไรน้อมเข้ามาในตัวเราเนี่ยเหมือนเราไปงานศพเราก็ไปเห็นคนตายร่างกายที่เคยเคลื่อนไหวมันก็นิ่งอยู่ใช่ไหมนอนทื่อๆอยู่อย่าว่าแต่จะลุกขึ้นไปเก็บข้าวของเงินทองไปรวบรวมเงินทองข้าวของเครื่องใช้ที่เคยสะสมเอามาบ้านรถที่ดินสิ่งของต่างๆแก้วแหวนเงินทองสร้อยทองแหวนเพชรที่อุตส่าห์สะสมไว้ลุกขึ้นไปเก็บเพื่อจะนำไปด้วยก็ลุกไปไม่ไหวแล้วใช่ไหมไม่ขยับแล้วตายตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละใช่ไหมตายอยู่กลางแดดก็ไม่สามารถที่จะขยับให้พ้นแดดได้ใช่ไหมนอนให้มดกัดแม้แต่ขยับออกจากมดสักนิ้วหนึ่งก็ไม่ได้สักคืบหนึ่งก็ไม่ได้ทำไม่ได้ใช่ไหมตายตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นมดก็มากัดมาแทะถ้าไม่มีคนเห็นหรือถ้ามีคนมาเห็นเมื่อเขายกไปไว้ที่ควรจะวางเราไปขัดขืนได้ไหมโต้แย้งได้ไหมบ้านของเราอุตส่าห์ซื้อมาอุตส่าห์ผ่อนมาอุตส่าห์สร้างบ้านมาคนในบ้านลูกเมียสามีพ่อแม่ญาติพี่น้องตกลงกันว่าไม่เหมาะที่จะตั้งอยู่ที่บ้านควรจะไปตั้งอยู่ที่วัดถามว่าเราตายไปแล้วขัดขืนได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมโต้แย้งเขาไม่ได้นี่คือสภาวะความเป็นจริงเพราะนั้นแม้บ้านที่เรารักและหวงแหนเขาก็ไม่ให้เราอยู่แล้วเขาก็ยกไปวัดแล้วกลางคืนก็ไม่มีใครเฝ้าอีกสวดเสร็จเขาก็ทิ้งไว้ที่วัดนี่คือสัจจะความจริงที่เราไม่เห็นที่นอนเราเคยนอนเตียงนุ่มๆนอนบนฟูกบนเตียงในห้องที่กว้างมีแอร์เปิดมีประตูหน้าต่างที่อย่างดีพอเราตายไปทำอย่างไรก็จับเรายัดเข้าไปในโลงแคบๆทึบๆไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างแถมตีตะปูสนิทเราจะประท้วงอ้อนวอนได้ไหมก็ไม่ได้ไม่มีใครสนใจเพราะตายไปแล้วเราไปงานศพบ่อยๆใช่ไหมไปงานคนนู้นคนนี้แต่เราก็ลืมย้อนกลับมานึกถึงตัวเราเองก็ไม่ต่างจากเขาสภาพของเราก็เป็นเช่นนั้นสามีภรรยามารดาบิดาบุตรธิดา ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่เคยรักใคร่ห่วงใยกันก็ไม่มีใครไปอยู่กับเราสักคนหรอกตายไปด้วยไปนอนอยู่ในโลงด้วยมีไหมไม่มีหรอกใช่ไหมอย่าว่าแต่จะเข้าไปนั่งในโลงศพด้วยเลยแม้จะไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ข้างโลงศพทั้งวันทั้งคืนจะมีใครยอมที่ไปนั่งคุยข้างโลงศพได้ทั้งวันทั้งคืนไม่มีใช่ไหมพอสวดเสร็จไปตั้งที่วัดก็บ้านใครบ้านมันพากันกลับหมดก็ทิ้งไว้ในวัดเพียงลำพังอ้างว้างอยู่ที่ศาลารอเผานี่คือสัจจะความจริงในตอนที่เรามีชีวิตอยู่เวลาที่เราไปงานศพคนอื่นไปเจอเชิงตะกอนไปเจอเมรุเผาศพหรือไปเจอศพอื่นๆแล้วก็รู้สึกเกิดความรังเกียจเกิดความกลัวแต่พอเราตายไปใช่ไหมไอ้สิ่งที่เราเคยรังเกียจเคยกลัวเราก็หนีไม่พ้นไปมือเปล่าไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลยแม้แต่ร่างกายนอนแข็งทื่อเงินสักบาททองสักเส้นของกินของใช้ก็เอาติดตัวไปไม่ได้เวลาตายเนี่ยเครื่องเพชรเครื่องทองต่างๆที่เรามีเนี่ยเขาใส่ลงไปด้วยไหมเขาไม่เผาไปให้เราหรอกเขาก็เตรียมแบ่งกันแล้วสิ่งของอย่างดีเสื้อผ้าอย่างดีเขาก็อาจจะเลือกแต่งตัวให้เราด้วยเสื้อใหม่คิดว่าเราชอบเนี่ยเขาก็แต่งไปให้แต่เสื้อผ้าดีๆแพงๆแก้วแหวนเงินทองที่เราเคยซื้อเคยเก็บไว้เขาไม่ใส่ไปให้เราสิ่งที่สวมใส่ไปนั้นไม่กี่วันก็ชุ่มด้วยเลือดชุ่มด้วยน้ำเหลืองที่ไหลออกจากตัวตายไปแล้วเขาก็เปลี่ยนให้ชุดเดียวมีใครมาเปลี่ยนชุดใหม่ๆให้เราทุกวันเสื้อผ้าที่เราเองมีที่เราสะสมไว้เยอะแยะมากมายล้วนเป็นชุดที่เราชอบเสื้อผ้าที่เราชอบเราคิดว่าสวยงามเรามีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆได้ใส่เครื่องเพชรเครื่องทองพอตายไปสิ้นสุดใช่ไหมไปพร้อมกับลมหายใจสิ้นสุดลงไม่คุ้มใช่ไหมกับความเหนื่อยยากลำบากที่แสวงหาสะสมมาทั้งชีวิตบางทีก็แสวงหาโดยทางที่ไม่ถูกไม่ชอบเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นการเบียดเบียนก่อทุกข์ก่อภัยก่อเวรให้ผู้อื่นทางไปก็เป็นทุกขติอีกเห็นไหมนี่คือสัจจะความจริงถ้าเราหัดพินิจพิจารณาเห็นร่างกายของตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ต่างจากคนที่ตายเหมือนที่พระเจ้าให้เราพินิจพิจารณาตายแล้วขึ้นอืดอยู่ในโลงเริ่มปริเริ่มแตกมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาทุกรูขุมขนเส้นผมก็เปียกแฉะด้วยเลือดด้วยหนองลิ้นที่เคยอยู่ในปากเรียบร้อยก็หลุดออกมาจุกปากในตาก็ตะลนรูปร่างหน้าตาของตนเองก็เปลี่ยนไปอย่าว่าแต่ตัวเราเองละคนอื่นก็จำตัวเราไม่ได้หรอกคนอื่นเห็นก็รังเกียจสะดุ้งกลัวเราเราไปเห็นอย่างนั้นเราก็สะดุ้งกลัวผิวพรรณที่เราอุตส่าห์ทนุถนอมขัดไปเสริมเติมแต่งอย่างงดงามเจริญตาเจริญใจทนุถนอมอย่างดีอบสมุนไพรอย่างดีใช้เครื่องลูบไล้เครื่องบำรุงผิวอย่างดีใช้แต่ของแพงๆแต่พอตายไป ไอ้ผิวหนังของเรามีสภาพกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นขึ้นอืดคุณผู้ชมคิดดูสภาพนะเราตายไปแล้วจะมีใครเอาเครื่องแพงๆเครื่องประทินผิวมาบำรุงร่างกายของเราไม่มีหรอกใช่ไหมเราเองพยายามที่จะบำรุงทนุถนอมแต่พอตายไปเอาติดตัวไปไม่ได้ร่างกายเนี้ยสวยๆหล่อๆตายไปแล้วก็ติดตัวไม่ได้เปลี่ยนสภาพอย่างที่พระเจ้าตรัสนั่นแหละทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ญาติพี่น้องก็เหมือนกันเรามีมากมายขนาดไหนก็ให้ความสุขความสมบูรณ์ความสะดวกสบายปกป้องคุ้มกันร่างกายของคนตายไม่ได้หรอกก็ต้องปล่อยให้ร่างกายเนี่ยผุพังเน่าเปื่อยคืนสู่สภาพเดิมเป็นดินน้ำไฟลมประจำโลกนี้ต่อไปทุกคนต้องตายเราหลีกเลี่ยงไม่ได้สัตว์ทั้งปวงจะทิ้งร่างไว้ในโลกนี้ภพภูมิสวรรค์ผู้เจ้าตรัสในปัจจุบันเราได้แต่สิ่งที่น่ารักน่าใคร่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คือทุกๆครั้งที่เราไปเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสทางกายเราได้ไปนึกคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่หมดเลยนี่แหละสภาวะเหมือนบนสวรรค์มีแต่สิ่งดีๆเราได้แต่สิ่งดีๆรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ได้แต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยนี่แหละสวรรค์ในปัจจุบันเราอยู่ในสภาวะนี้ตลอดไหมไม่ตลอดใช่ไหม ส่วนสภาวะที่ต่ำกว่ามนุษย์ไปทุกขติไปนรกอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยเราได้แต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่เลยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่เลยคือได้แต่สิ่งไม่ดีอ่ะเสพแต่สิ่งไม่ดีเห็นแต่สิ่งไม่ดีได้กลิ่นไม่ดีได้รสไม่ดีสัมผัสทางกายไม่ดีนี่แหละนรกปัจจุบันเพราะฉะนั้นดูสภาวะของเราเองอ่ะถ้ามีสุขบ้างทุกข์บ้างสภาวะอาจจะเป็นมนุษย์ก็ดูเราเองได้เนี่ยนรกสวรรค์เราเทียบเองได้ไม่ยากเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ด้วยความสุขสบายทุกๆอย่างจากการที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสหรือแม้แต่ใจนึกคิดไปในทางที่ดีหมดไหม หรือเราไปในทางที่เลวร้ายเลยไปในทางที่ทุกข์ทรมานได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสทางกายหรือแม้แต่นึกคิดไปในทางที่เป็นไปความทุกข์หมดเลยนี่คือนรกชัดๆในปัจจุบันเนี่ยสวรรค์นรกเราเห็นได้ด้วยในปัจจุบันไม่ต้องรอตายปัจจุบันนี้แหละเรารู้ได้อย่างเนี้ยเราก็จะสัมผัสนรกสวรรค์ได้รู้ว่าสัมผัสนรกไม่เอาดีกว่าเรากลับมาสวรรค์ทั้งนรกสวรรค์เป็นที่เกิดเราไม่เกิดดีกว่าทิ้งทั้งสองอย่างนี้ไปนิพพานไปสภาวะที่ปราศจากพวกนี้นั่นแหละเป้าหมายของพวกเราถ้าไม่ถึงก็ยังไปทางดีก็ยังดีใช่ไหม